สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BIKE BUZZING ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด ข่าวสารและรีวิวที่จัดเต็มสำหรับวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถครุยเซอร์สุดเท่ที่กำลังถูกจับตามองในปีหน้า นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Kawasaki Vulcan สองร้อย ที่มาพร้อมพละกำลังและความสบายในการขับขี่ในสไตล์ครุยเซอร์แท้ๆที่หลายคนใฝ่ฝัน Kawasaki Vulcan ถือว่าเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงมายาวนาน ด้วยเอกลักษณ์ความเป็นครุยเซอร์สไตล์ญี่ปุ่นที่ผสมผสานความหรูหราและความดุดันได้อย่างลงตัว รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ถูกพัฒนาให้สมบูรณ์มากขึ้นทั้งในด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและงานออกแบบ Vulcan สองร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ V-Twin ขนาด สองพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำซึ่งเป็นหัวใจสำคัญขององค์การขี่ครุยเซอร์ เพราะผู้ขับขี่จะได้สัมผัสถึงแรงดึงที่ต่อเนื่องและทรงพลัง ทำให้การขี่ทั้งในเมืองและทางไกลนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจและนุ่มนวลไปพร้อมกัน ระบบส่งกำลังแบบเกียร์ หก สปีดถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและตอบสนองได้ดีขึ้นในทุกย่านความเร็ว ด้านดีไซน์ภายนอก Kawasaki Vulcan สองร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์แบบคลาสสิกแต่เพิ่มความทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าแบบเลดทรงกลมขนาดใหญ่ที่ส่องสว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน ถังน้ำมันขนาดใหญ่ถูกออกแบบให้โค้งมนสวยงาม รองรับการขับขี่ทางไกลเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้มีความนุ่มสบายขึ้นทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมยางเส้นอหอนาที่เพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่บนถนนหลากหลายสภาพผิว เทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็มคาวาซากิใส่ระบบเบรก เอ บี เอส มาตรฐานพร้อมดิสเบรกคู่ด้านหน้า และดิสเบรกเดี่ยวด้านหลังช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการทรงตัว Traction Control ที่ปรับได้หลายโหมดเพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถนนแห้งถนนเปียกหรือเส้นทางไกลระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic และโช้คอัพหลังแบบปรับได้ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ทำให้การขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวลแม้เจอสภาพถนนขรุขระ ด้านเทคโนโลยีการขับขี่ Vulcan สองร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ผ่านแอปพลิเคชัน Rideology ของ Kawasaki ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลการขี่ สถานะรถหรือแม้แต่การนำทางได้อย่างสะดวกสบาย ระบบ Cruise Control ก็ถูกติดตั้งมาให้เพื่อช่วยลดความเมื่อยล้าในการขี่ทางไกล เสียงเครื่องยนต์ของ V-Twin ขนาดใหญ่ก็ยังคงเอกลักษณ์แบบดิบๆหนักแน่นที่หลายคนชื่นชอบถือว่าเป็นหนึ่งในเสน่ห์ที่ทำให้ครุยเซอร์รุ่นนี้น่าสนใจ สำหรับราคาของ สองพันยี่สิบห้า Kawasaki Vulcan สองร้อย คาดว่าจะเปิดตัวที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ หกแสนหกหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับครุยเซอร์ขนาดใหญ่ที่มาพร้อมเทคโนโลยีครบครันและดีไซน์สุดพรีเมียม ใครที่กำลังมองหารถครุยเซอร์ที่ทั้งทรงพลังและนั่งสบายในการเดินทางไกล รุ่นนี้ถือว่าไม่ควรพลาดเลยครับ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ สองพันยี่สิบห้า Kawasaki Vulcan สองร้อย มอเตอร์ไซค์ครุยเซอร์ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BIKE BUZZING เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ